ในช่วงเดือนเมษาเนี่ยอากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับ ร้อนๆอย่างนี้นะครับ อากาศแบบนี้อาจจะทำให้ ความดันขึ้น สมองมึนงง วิงเวียน หน้ามืด ตาลายใจสั่นได้ นะครับ ผมแนะนำนะครับ ถ้ามีอาการอย่างนี้ให้พกยาหอม ชนะลม108นะครับตำรับหลวงปู่ฤาษีบรรพต อันนี้ช่วยได้เยอะนะครับ แก้ลม108แก้ลมวิงเวียน หน้ามืด ตาลายใจสั่น คลื่นเหียนอาเจียน นะครับ บำรุงสมอง บำรุงหัวใจนะครับ คนที่เวียนศีรษะมึนศีรษะนะครับ ความดันขึ้น และมีความร้อนภายใน อย่าลืมครับ ยาหอมชนะลม108ตำรับหลวงปู่ฤาษีบรรพตมีติดไว้นะครับ กินหนึ่งฝา ความดันลดนะครับทำให้ อาการมึนงงเวียนหัวนะครับหน้ามืดตาลายใจสั่น หรือเกิดอาการลมเวียนให้ดีขึ้นได้นะครับ อย่าลืมนะครับพกติดตัวไว้เลยครับ ยาหอมชนะลม108ตำรับหลวงปู่ฤาษีบรรพตที่ขุนเทพทุกสาขาครับ